เอาไก่ต้ม ได้
เหลือเยอะป่ะ ให้ดู
เลยนะ
หยิบไปเลยหยิบเลยมีแล้วเปล่ามา ส้ม
ชิมของพี่อสแล้วนะ อันนั้นเป็นอะไรครับท่านนายกที่ชิมเมื่อกี้
ไม่รู้
นายกนั่งให้ถูกจุดเลยนะ
มานี่เลย สาวใจอ่ะ
นายกคะตอนนี้ตามที่ตอนนั้นไว้ว่าภายใน7 วันให้คนเข้าบ้านตอนนี้ทำได้แค่ไหนคะ
ก็ตอนนี้ได้รับทราบว่า คนส่วนใหญ่กลับบ้านหมดแล้วนะครับ ที่ศูนย์พักพิงที่มอเนี่ยจาก หมื่นกว่าคนก็ตอนนี้ก็เหลือ เฉพาะพวก กลุ่มเปราะบาง ก็เหลือประมาณ30คนซึ่งเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบพวกคนไข้ ทางมอเขาก็จัดเป็น ห้องพักรักษาอยู่ ส่วนที่เหลือก็กลับบ้านหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือเรื่องของการ เก็บขยะมูลฝอยทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นตอนช่วงน้ำท่วม เราก็เก็บมาทั้งสัปดาห์ เก็บมาได้เยอะมากนะครับแต่พอพี่น้องประชาชนกลับเข้ามาบ้าน เราก็ต้องให้เขาเข้าไปล้างบ้าน ล้างบ้านล้างช่องมันก็ยังมีพวก ขยะที่อยู่ในบ้าน นะครับเราก็ขอให้เขาได้เอามากองไว้หน้าบ้านเพื่อที่เราจะได้ มาตามเก็บให้มัน หมดนะครับก็น่าจะอยู่ยังอยู่ฮะ14 วันนี่คือเหลืออีก7 วันนะครับเราก็ต้องเร่งเก็บ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ยังอยู่ในแผนอยู่
ท่านนายกครับในพื้นที่ตอนนี้คือคนมาช่วยกันค่อนข้างเยอะเรื่องของบางทีอาจจะมีการปะทะกันของเจ้าหน้าที่ไม่พอใจกันมากเรา
อาร
ฝากผู้นำ
มณ์นิดหน่อยแต่ว่าได้กำชับให้ ผู้บังคับบัญชานะครับได้ ช่วยกันเอาน้ำเย็นเข้ารถไม่มีปะทะรุนแรงอะไร นะครับ เราเข้าใจเจตนารมณ์ของเขาดี นะครับ เขาเข้ามาช่วยทุกคนทำดีหมดทุกคนมา ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมถึงบอกใครตอนนี้ใครจะบ่นใครจะอะไรต้องให้เขาบ่นให้เขาได้ระบายออกมา
ระหว่างนี้มันจะไม่มีการฉวยโอกาสในช่วงความเดือดร้อนของประชาชนใช่ไหมท่านนายกหรือว่า
ฉวยโอกาส
แบบว่าอาจจะเอาความเดือดร้อนของประชาชนแบบว่ามาหาเงินหาทองอะไรก็มีสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
อ๋อไม่มีครับไม่มีเพราะว่า ส่วน ในการ พูดง่ายๆล้างบ้านล้างบ้านล้างช่องล้างเมืองเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของ
อืม
ราชการทั้งหมดเราไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
ให้ประชาชนรับผิดชอบ
ค่ะ
ใน การ ดูแลทำความสะอาดบ้านไอ้หน้าบ้านของเขา
ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างเป็นภาระของทางราชการ
ค่ะ
ซึ่ง ผู้สื่อข่าวก็เห็นเนี่ยก็มีแต่
อืม
กำลังพล นะครับบุคลากรแล้วก็ทรัพยากรของราชการก็ระดมมาที่นี่
ค่ะอีก7 วันที่เราเขียนวันที่นายกวางไว้ว่าอยากจะให้เมืองหาดใหญ่กลับมาฟื้นได้ในตอนนี้ยังขาดอะไรอยู่บ้างเท่าที่ดูในการฟื้นฟู
อีก 7วันนี้คือคืนความเป็นเมืองที่เป็นปกติให้กับหาดใหญ่
อืม
ผมยังต้องไปตามเรื่องของเงินช่วยเหลือซึ่ง <coughs> ถึงแม้ว่าจะจ่ายไปได้เยอะแล้วเงินเนี่ย เม็ดเงินจะอยู่ที่แบงก์ออมสินที่นี่แล้วมาถึงหาดใหญ่แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่ก็ได้รับทราบมาว่า ยังมีส่วนหนึ่ง พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งยังไม่ได้รับเงินเพราะว่ามันต้องไปอนุมัติอีก ตามขั้นตอนอีก 2-3 ขั้นตอนก็เดี๋ยวจะต้องไปแก้ไขตรงนี้ นะครับโดยเฉพาะยิ่งพวกออนไลน์
อืม
กลายเป็นออนไลน์ช้ากว่า
ออนไลน์
อนาล็อก ใช่ไหมช้ากว่า แมนนวลอย่างนี้ไม่ถูกฮะ
อืม
การที่เราจะต้องทำให้ออนไลน์ก็คือให้มันรวดเร็วเขาไม่ต้องมารับเงินด้วยซ้ำมันควรจะโอนกับโอน ทุกอย่างต้อง ขอออนไลน์ก็เข้าออนไลน์
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะต้องเร่งดำเนินการแต่สัปดาห์หน้าจบแน่นอนนะครับต้องขออภัย
ค่ะ คือสัปดาห์หน้าท่านทุกคนต้องได้รับเงินเยียวยา 9,000
ในความล่าช้า แต่ได้เงิน
เงินอยู่แล้ว
เม็ดเงินเนี่ยอยู่แล้วอยู่ที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ วันอังคารนี้ก็คงจะต้องขอ ให้คณะรัฐมนตรีเพิ่มในส่วนของ เพราะว่าที่เพิ่งเข้ามาที่ตกสำรวจไป
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะสงขลาจังหวัดใกล้เคียงด้วย
อืม
จังหวัด อื่นๆที่ มีเหตุน้ำท่วม
ค่ะคนที่พวกบ้านเช่าหรือเป็นแบบพวกแรงงานอะไรด้วยค่ะที่เขาไม่ได้
บ้านเช่าผู้เช่าได้
อืม
นะครับแต่ว่าเวลาซ่อมบ้าน
ค่ะ
เจ้าของได้
ค่ะ
เราแยกประเภทไว้หมดแล้วมันจะมีเงินเยียวยาเพราะนั้นเงินเยียวยาเนี่ยผู้ที่เช่าอยู่ในบ้านเนี่ย ครอบครัวนั้นได้เจ้าของไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเงินที่ไปซ่อมแซมบ้านนะไม่ใช่ทรัพย์สินนะ
ค่ะ
ซ่อมแซมบ้านเนี่ย เจ้าของบ้านเช่าได้
ค่ะเรื่องแผนฟื้นฟูภาคธุรกิจร้านค้าอะคะที่
ตรงนี้ก็ ในเรื่องของ การจัดหาสินเชื่อ
อืม
ระยะสั้น นะครับ สำหรับพวกผู้ประกอบการรายย่อย ก็อย่างที่บอก
ขยะมันแสนกว่าตันแล้วเมืองมันก็เน่าเลยค่ะตอนนี้
ก็ เราก็ต้องตอนนี้ก็ต้องเร่ง ขยะที่ดำเนินการเอาไปเผาได้มีโรงขยะ ตอนนี้ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ประสานกับ
ต้องหาเพิ่มไหมคะ
อะไรเลขากฟผ.แล้วว่า ให้อนุมัติให้ ดำเนินการเรื่องโรงเผาขยะได้เลยที่มีอยู่แล้วกำลังรอเปิดอยู่เนี่ย 2-3 อาทิตย์ก็ขอให้เปิดเลย ตรงไหนฝังกลบได้ก็ต้องฝังกลบ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเอาจากในนี้ออกไป ให้มากที่สุดก่อนเขาเตรียมที่ รองรับไว้อยู่นะครับ มันไม่มีทางที่จะได้อะไร perfect หมดทุกมิติแต่ขอให้มันออกไปจากสถานที่ที่สำคัญและก็สถานที่ที่มันเป็นอันตรายที่จะก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บกับชาวบ้านอันนี้สำคัญกว่า
ห่วงเรื่องฝนที่จะมาอีกสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ
อย่าให้มามากแต่ถ้ามาบ้าง มันก็ช่วยชะล้างเมือง แต่มามากก็ได้กำชับเลยว่าให้เร่งในเรื่องของเราสู้ธรรมชาติไม่ได้แต่ว่าในเรื่องของการป้องกันก็ต้อง ระมัดระวังอย่างเต็มที่แต่ตอนนี้เครื่องมือเครื่องไม้ ทรัพยากรทุกอย่างมันยังอยู่ในพื้นที่อยู่มันก็คงไม่หนักหนาสาหัส แต่ว่าก็อย่า มาเยอะแบบคราวที่แล้วหวังว่า ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ปลายปีแล้ว
ผู้การสพเกียรติสกรครับ โคตาครับ
รองรับผิดชอบเขต2ครับที่นี่ครับ
ภาพกว้างครับ